อ่ะกลับมาขัดต่อนะครับกลับมาขัดต่อขัดปีกต่อครับ ถ้ามันบางแล้วเราก็ขยับเอา นะครับดูพื้นที่ดูความบาง ให้มันบางเหมาะสม เราจะตั้งตั้งขอบล่างก่อนนะครับ สังเกตมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะขัดเข้าไปหาเส้นนะครับ ขัดไปเรื่อยๆเข้าไปหาเส้น ใช้เวลาหน่อยนะครับในการขัดโฟม ฝุ่นก็เยอะ ค่อยๆขัดเข้าไป ให้ดูวิธีการขัดไปเลย นะครับ ขัดบางมากก็ไม่ดีนะครับ ให้มันพอเหมาะแล้วก็ลูดนะครับ ความบางต้องเท่ากันนะครับในแต่ละมุม กระดาษทรายเริ่มจะหมดแล้วนะครับ ถ้ากระดาษทรายยังดีๆนะครับแป๊บเดียวเสร็จไม่นาน พยายามตั้งเหลี่ยมให้ได้ก่อนนะครับ อ่ะดูนะครับ เห็นไหมครับ มันหน้าก็แหลมหลังก็แหลมนะครับแต่เราต้องแหลมเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะแหลมจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้เรายังไม่ได้ขัดมันก็จะแข็งๆแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาขัดต่อส่วนความบางตรงนี้นะครับ ให้บางประมาณหนึ่งมิลนะครับหรือน้อยกว่านะครับแต่อย่าขาดนะครับ สำคัญคืออย่าขาดนะครับ สำคัญคืออย่าขาดนะครับ ขาดแล้วนะครับ สำคัญคืออย่าขาด ถ้าขาดแล้วเครื่องมันจะร่อนเสียศูนย์ นะครับอันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ขัดเข้าไป ขัดเฉียงเข้าหาเส้นเรื่อยๆนะครับ เฉียงเข้าไปหาเส้นเรื่อยๆ นะครับตรงนี้ก็ขัดเหมือนกันแบบเดียวกันเลยใช้มุมโต๊ะ สำหรับเรียนขัดก่อนครับอย่าเพิ่งใช้คัตเตอร์ตัด เดี๋ยวมันจะลำบากนะครับในการแก้ อย่าลืมดูขอบด้านล่างนะครับถ้ามันบางแล้วอย่าไปขัดมันครับ ปรับเอานะครับ พยายามให้มันบางเท่าๆกันนะครับ ขัดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับเราขัดครั้งแรก บางเลยนะครับ ดูนะครับความบาง อาจจะมีขาดเล็กๆน้อยๆแหลมนะครับ ตรงนี้ก็แหลมนะครับต่อไปนะครับเราจะขัดจากตรงที่เราขัดถึงเส้นตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้เลยมันจะเป็น slope ที่สวยงาม สำหรับ การบิน วิธีการนะครับลากยาวๆครับ ลากยาวๆแบบนี้ครับ ลากยาวๆไปเลยครับกดน้ำหนักหน่อย ระวังอย่ากดโดนขอบตรงนี้ครับเดี๋ยวขาดนะครับ วางด้านบนแล้วกดยาวๆ สังเกตเศษโฟมเทียบเลยครับ ลากยาวๆลากไปตามเส้นนะครับ เส้นพาไปตรงไหนลากเข้าหาเส้นครับ เฉียงๆไว้ นะครับใช้เวลาขัดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ ถ้าใครชำนาญแล้วค่อยกลับไปกลับมานะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งขอบโต๊ะแล้วครับ ด้านในโต๊ะเลยก็ได้ เดี๋ยวครูจะขัดให้ดูว่ารูปทรงมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือตัวสำคัญ เดี๋ยววันนี้เอาแค่ปีกให้เสร็จก่อนนะครับ ลำตัวเดี๋ยวเรามาต่อในคลิปถัดไป เอาปีกหน้าให้เสร็จก่อนนะครับ ปีกหน้ากับปีกหลังนะครับ วันนี้ สองคลิปนี้ การทำปีกหน้าปีกหลัง จับดีๆนะครับอย่าให้มันดิ้น ค่อยไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวขาด สังเกตว่าโฟมเราจะบางลงเรื่อยๆครับ เมื่อโฟมบางมันจะเริ่มมองเห็นพื้นด้านล่างนะครับสีของพื้นด้านล่าง ขัดบ่อยๆให้เกิดความชำนาญนะครับการขัดปีกหน้าที่สำคัญ ปีกหน้าไม่ดีเครื่องไม่ร่อนนะครับ อย่ากดแรงนะครับเดี๋ยวเป็นรอยบุ๋ม กดน้ำหนักให้มันเท่ากันนะครับ อ่ะ ขัดประมาณสิบนาทีก็จะได้ปีก เช็คปีก นะครับเราต้องให้ได้ปีกเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เห็นอยู่ใช่ไหมครับ ปีกมันจะอ่ะมุมนี้น่าจะชัดนะครับมันจะต่ำแล้วก็สูงขึ้นมาแล้วโค้งกลับมาลงตรงนี้นะครับ สองฝั่งก็เหมือนกันนะครับ ดูฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันไหม นะครับถ้ายังไม่เท่าก็ขัดอีกนิดนึง นะครับให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่ง อ่ะนะครับได้แล้ว ของฝั่งสวยงาม นะครับของฝั่งสวยงามเลยครับดูนะครับ ดูมุมมาครับ เหมือนกันนะครับ ก็นะครับนี่คือเสร็จการทำปีกแล้ว นี่คือปีกหน้านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาดูคลิปทำปีกหลังนะครับปีกหลังทำง่ายนะครับแป๊บเดียวเสร็จประมาณห้านาทีก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาเจอคลิปถัดไปนะครับขอเคลียร์ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนฝุ่นมันเยอะนะครับ